สวัสดีครับเพื่อนเอ็มนะครับก็มาส่งงานเจ้า City ปี 2012 นะครับคันนี้ก็ไฟหน้าไม่สว่างนะครับหน้าเลนนะครับหมองเหลืองนะครับก็เปลี่ยนใหม่พร้อมกับจัดไฟหน้าใหม่เลยนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับนี่เลยติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับมาดูแสงที่บอร์ดเลยนะครับจะเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับว่าข้างล่างเนี่ยสว่างมากๆนะครับข้างบนเนี่ยมืดนะก็คือข้างล่างสว่างจับถนนนะครับข้างบนเนี่ยไม่แยงตานะครับผมไฟสูงครับ นี่นะครับผมไฟสูงเนี่ยเป็นรวมแสงแบบนี้นะครับสว่างสว่างเลยไฟต่ำครับ นี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ก็สามารถมาปรึกษาเราได้ไปทั้งหลอด LED นะครับหลอดโปรเจคเตอร์ LED นะครับโปรเจคเตอร์เลเซอร์ซูเปอร์เลเซอร์นะครับงานอื่นๆก็จะมีงาน facelift แปลงโฉมต่างๆเนาะงานสเกิร์ตรอบคันงานจอ Android นะครับเครื่องเสียง Hi-Res นะครับก็ช่วยเหล็ก roll bar นะครับงานออฟโรดต่างๆเนาะฝาปิดท้ายกระบะปิดท้ายไฟฟ้านะครับก็ปรึกษาเราได้อยู่หลังธกสนางแลนะครับถ้าไม่สะดวกติดต่อทางไลน์แอดเฟซบุ๊ก TikTok ได้นะครับสวัสดีครับ